เผยสเปคล่าสุด vivo X80 Pro Plus ใช้ชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 กล้องหลัง 4 ตัว มีชาร์จไว 120 วัตต์ ก่อนหน้านี้เคยมีข้อมูลว่า vivo X80 Series ที่เคยเปิดตัวจะมีรุ่นพิเศษที่เตรียมจะเปิดตัวออกมาเพิ่มเติมด้วยครับ กับรุ่น vivo X80 Pro Plus ล่าสุดก็ได้มีสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นที่ว่านี้ถูกเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตามรายงานระบุว่า vivo X80 Pro Plus จะใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 ซึ่งจะช่วยให้ประสิทธิภาพการทำงาน CPU ดีขึ้น 10% และประหยัดการใช้พลังงาน 30% เมื่อเทียบกับชิปเซ็ตรุ่นก่อน รวมทั้งยังมาพร้อมกับระบบชาร์จเร็ว 120 วัตต์ เพิ่มขึ้นจากเดิมที่กำลังจ่ายไฟระดับ 80 วัตต์ครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้องอัลตร้าไวด์ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์รับภาพ Sony IMX 698 กล้องซูมตัวที่ 1 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์รับภาพ JN1 และกล้องซูมตัวที่ 2 ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ JN2 คาดว่า vivo X80 Pro Plus จะเปิดตัววางจำหน่ายทั่วโลกอย่างเป็นทางการช่วงเดือนตุลาคมนี้ครับ แต่จะมีราคาที่เท่าไหร่ และจะมีการนำเข้าวางจำหน่ายที่ประเทศไทยด้วยหรือไม่นั้น เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ